นี่ควาญอ็อดของเราขึ้นพลายคำน้อยนะคะ ก็สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ วันนี้แม่ควานมาช้านะคะ วันนี้ติดธุระ ที่ขึ้นบนหลังคำน้อยก็เพื่อที่จะ เอาเชือกออกนะคะ ที่ผูกเขา ไว้ <laughs> โอ้คนมาเยอะนะคะนี่
เปิดภาพสั้น
ตัวจะกูหัง ช่องพืชตัวช่องพืชเนาะถ่ายช่องพืชอยู่เลย
บุ๋มก็คิดแหละ
แต่สมบูรณ์มากนะแต่ขี้ออกมา
กี่ ถ้าพูดตุนจั่วมาเนี่ย นี่ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะโอ้คนให้กำลังใจเยอะนะคะรถแมคโครมายกนะคะนี่ บุ๋มจิตุ บุ๋มจิตุ จะมีควานขันช่วยด้วยนะคะนี่พลายเป๊ปซี่ ครั้งแรกนะคะมาเจอหน้าเจอตากันไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะคะเนี่ย งานนี้ไม่รู้ว่าควาญอ็อดมาได้ยังไงนะคะวันนี้
แต่งแล้ว
ลื่นลงเลยแกมุมใช่ไหม แป๊บเดียวนะคะไม่ถึง5 นาทีเลยโอ้แค่2 นาทีเอง
มอวีน่ะ
ไอ้ซ้ำเนี่ยอยู่ว่าหนูดอกเออลองอยู่บ่
ตาลองตอนแล้วก็
เดี๋ยวตอนนี้เขาปรึกษาหารือกันก่อนนะคะว่าจะเอา เข้า ผูกในที่ผูกเลยหรือเปล่านะคะ
งานเข้าคุยแล้วไป ของกลับ
เอาอีกแล้ว
รุดไอตัวที่ว่าจะขึ้นรถนั่นแหละ
ช้างก็หลุด ไปถึงบอกช้างไม่ได้ช้างกูอยู่ไหน
ขึ้นอีกแล้ว ขาขึ้นไม่ได้ไต่ขึ้นเองขึ้นบันได
โอ้ยเคยกินเยี่ยมผมแม่ไอ้กระบุ
พอนะมันใจเป็นมาตะโพ
โอ้กลัวหน้าก็จะข้อบ่ มันก็ข้อก็ข้อ
ก่อนช้างยังไม่มีตะโขนะคะนี่ แกมบุ้มมานี่
ต่อละบ่กี่ต่อละบ่ ไอ้โซล่าจีเจ้าขนาดต่อแล้วจีเฮ็ดปล้องตู้แล้วอยู่ลุ่มเสื้อเขาทั้งนี้ ตู้จิ้วลักเด้ไรตัวเจ้า
สวัสดียุงสวัสดีมนสวัสดีค่ะ ครึ่งวันกีฬา
ตู้จะบันเดนเลย
รุ่นราวคราวเดียวกันกับพลายศิริมงคลนะคะ
เทินเจ้าเทิน เทินเจ้าวิเทิน
ให้เขาได้พิงต้นไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยแรงนะคะใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะนอนติด
กันเลยบ่
เช็คดูตัวยูด้วยนะคะ
ไอ้ก็รอไอ้ก็เช็คนอนเช็ค ไอ้เพื่อนก็รอเอาเช็คไปหัว
รอให้ขาแข็งแรงก่อนนะคะถึงจะเข้าหลัก ถึงจะผูกโซ่สั้นกว่านี้นะคะ พิงต้นไม้ก่อนนะคะ
มัดว่าหนึ่งเขา
อย่าทันอย่าทันอย่าทันต่อเลยทันต่อเลยครับ
ต่อเลยเต็กต่อเลย
อย่าท้อในรถ
ต่อเลยก็ทุกคนนึกว่าอยู่
เอามาเนี่ยด้วยนี่อย่าทิ้ง
ทั้งมาแน่ได้นี่ผมเป็นทั้งป้องเลยประกันข้อนี่
นี่กูน่าตรงเลยลอยไหม
โอ้ย รถก็รถวัด
เอ้แล้ว
ล้อสัตว์ซอยถูกแล้ว
เออเอ๊ะ ต่อเลยฮะไอ้ชายอยู่สั้นกว้างมั้ย
ใช่ล็อกกล้องแล้วลอง
ล็อกโคโดก่อนนี่
ก็ไอ้ตัวไอ้ให้ทุกเอาทุกไอ้ใช่สิ
โอ้ยตอนนี้บื้อสิ
ใช่ใช่
ไอ้ตัวไอ้โซ่ไอ้โซ่กูไม่จุ๊
ยังมา
ล็อกคอช้าง
ทีทำต้องใช่
ตัวบื้อล็อกป้อง
บึ้งจะบึ้งลานกับคุยใหม่
โอ้
จะไปพานางรำไปรำบวงสรวงค่ะไปซ้อมใหญ่ที่จังหวัด ยังไงก็จะไปบอกป้านางไว้นะคะ
ด้านคุณหมอทางโครงการโฆษณาจักรนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
นี่น่าลงมาไหมเอา
เดินป้องกันนี่ฮะรอก่อน รับบนนี่รับ ดันที่นั่น
เอางั้นเลยต้อง
เป็นปลา
ต้องสาวลอกขึ้นไปอีกไหม ดึงลอกเล่นคืน
ปีนต้นไม้แล้วเก็บลอกไว้ก่อนนะคะ
ไม่ก็ปลดไหม ดึงลอกเล่น
กดออก
ปลดออก มันดึงลอกเล่น
ถอดลอกออกก่อนแล้วนะคะกลัวตอนกลางคืนเขาจะไม่เล่น
ความสูโยนเซ็งสิ
ชีวิตโยนเลย
5,000ใช่ไหม
5,000วันละ5,000วันละ5,000อ๋อถอดสเปรย์แล้วเนาะตัดออกครับ20,000เหลือ5,000เงินเดือนเป็นทอง
เงินเดือนเป็นร้อยเนาะ
เงินเดือนเป็นร้อยทำงานหลักล้าน
แต่ได้ค่าสเตย์เป็น 20,000 ครับ
ขึ้นต้นไม้นะคะ
กลับเองเด้อ
ไม่มีบท
เอามาอย่างนี้แหละเมื่อกี้
เอามาอย่างเงี้ย
ไปเป็นรถอย่างนี้เลย
ไอ้คนเอามา
ไป
โอ้ อยู่ข้างบน โยนลง
ใส่ตัวกล้วยกับพื้นอาทิตย์ เดี๋ยวต้องเอารถไถมาก่อน ไอ้จีแกลมาก่อนงาบนนักกี้อะไรเฮ้ยไหม ไอ้ออบเลยไม่บนนักกี้เนาะ อยู่เหนือไหม
เสร็จพิธี เสร็จเรียบร้อย
มันเดินไปหน้า นี่พายฝั่งนี้ได้ครับ นี่อ้อม
ยัง
นี่อ้อมได้ อ้อมได้ไม่มีแรง นี่อ้อมไปข้างหลังเลย หลังต้นไม้
จำงามก็ไม่รู้ มันเป็นไรหรอก
นู่นน่ะ
มาเลยครับ มาเลยครับ
มันไม่มีแรง
มาเลยยังไงก็คนไม่ได้เป็นมึงเลยเนาะ
เนี่ยยิ้มได้ เช้านี้นั่งยิ้ม
มันลุกได้แล้วสิ ถ้าลุกไม่ได้
ช้างลุกได้แล้ว ตาลุนยิ้มได้แล้วนะคะ
ไอ้เต้าคนนั้น ไอ้เต้ายิงร้อย เต้านั้น ไอ้เต้าลงรู้ ไอ้เต้าลง
ที่เส้นลง เก๊ๆ กังๆ
ยังไม่ตายเลย
อาการยังไม่เต็มร้อยนะคะ พลายคำน้อย เดี๋ยวต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ
พาไปว่ายน้ำ
ขึ้นไรบ้านผมท่วมแล้ว
นี่แหละ ว่ายน้ำสบาย
บ้าน
เสร็จงานแล้วเก็บอุปกรณ์ให้คุณหมอนะคะ บริการด้วยซาเล้งรถควาญอ็อด
คนจะตอนนั้นเลยเฮ้ยไหม
เรียบร้อยแล้ว ก็ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ โอ้ย มีไอ้ดำมาเฝ้าด้วย